สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เราจะมาเรียนกันเรื่องความกตัญญูกตเวทีค่ะ โดยคุณครูพนิดานาคทั่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหานะคะ เรามาเรียนรู้จุดประสงค์กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ข้อที่ 1 บอกผลการกระทำที่แสดงถึงความกตัญญูได้ ข้อที่ 2 ปฏิบัติความกตัญญูต่อพ่อ แม่ และญาติผู้ใหญ่ได้ถูกต้อง 3. สื่อสารและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับความกตัญญูต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ได้ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรารู้จักกันอย่างดี ก็เพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตเรามีคุณค่ามากขึ้น นั่นก็คือความกตัญญูกตเวทีนั่นเองค่ะ กตัญญูคือการรู้คุณหรือการระลึกบุญคุณผู้อื่น ส่วนคำว่ากตเวที ก็คือการตอบแทนบุญคุณของผู้ที่มีบุญคุณนั่นเองค่ะ และกตัญญูกตเวที ก็หมายถึงการรู้บุญคุณและตอบแทนคุณนั่นเองนะคะ การรู้คุณพ่อแม่ที่เราเรียกว่าความกตัญญู เด็กๆทุกคนควรระลึกไว้ให้ดีนะคะ เพราะพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา เลี้ยงดูเราเป็นอย่างดี ทั้งในยามปกติ และยามที่เราไม่สบาย พ่อแม่ก็จะคอยดูแลเรา พ่อแม่คอยปกป้องเราจากพยันตรายต่างๆ รวมทั้งยังแนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับเรา และพูดถึงกตเวที ซึ่งก็คือการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ลูกๆทุกคน ควรมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ไม่เถียงหรือทำให้ท่านเสียใจ ไม่กระทำสิ่งใดที่เสื่อมเสียวงศ์ตระกูล ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตน สำหรับเด็กๆก็คือการตั้งใจเรียนหนังสือนั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องแสดงความเคารพต่อท่านด้วยนะคะ ต้องช่วยแบ่งเบาภาระของท่านด้วยเช่นกัน เช่น ช่วยทำงานบ้าน และที่สำคัญนะคะ คือเด็กเวลาท่านป่วยเด็กๆต้องคอยดูแล ท่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การเป็นเด็กดีของพ่อแม่และผู้มีบุญคุณไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ ครูว่า เด็กๆสามารถทำได้ทุกคนนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำต่อไปเมื่อดูคลิปจบแล้วก็คือ ให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ แสดงความกตัญญูกตเวที ส่ง ไลน์กลุ่มห้องเรียน และก็อย่าลืมแท็กชื่อคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ